ในคลิปนี้จะอยู่กับรถกระบะ1คันที่จัดทรงมาสวย แล้วก็รถเนี่ยสภาพเดิมสนิทไม่มีชนหนักมือเดียวไมล์น้อยเปิดราคามาพิเศษมากๆ สวัสดีครับผมเอก 59 Auto นะครับ แน่นอนคุณเจอกับผม คุณก็จะได้เจอกับรถสวยๆ สภาพดีๆ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงแน่นอนครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าคันนี้เลยครับ Ford Ranger ตัวนี้เป็นตัวแคปนะ เกียร์ธรรมดาจัดทรงสวยหล่อเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เราเปิดราคาไม่แพงด้วย 499,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับตัวนี้นะ ผ่อนก็สบายๆยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ลองสอบถามเรื่องกันดูได้นะ มาทดลองขับกันดูได้เนาะมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดกันตัวกับตัวรถกันเลยดีกว่าว่าเป็นรุ่นไหนสภาพเป็นยังไงบ้างในคลิปนี้เรามี อะไรมาฝากกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Ford Ranger 2.2 XLT ตัวแคปนะครับ เกียร์ธรรมดาปี 2020 ใหม่เลยไมล์เนี่ยหลักหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ รถมือเดียว บุ๊กครบกุญแจครบชนหนักไม่มีนะครับ ก็สำหรับตัวรถก็เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆฉ่ำๆเนาะด้านหน้าไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ กิฟเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าแบบสวยนะ สีดำ Ford สไตล์ดุดันรถอเมริกันพันธุ์แท้ๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีไฟ fog lamp หรือว่าไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับ ด้านหน้าทรงสวยจัดเลยนะ แล้วก็คันนี้มีแต่งมาเล็กน้อยไม่ว่าจะเปลี่ยนแม็กใส่ตัว roll bar ด้านหลังนะครับ ก็นิดหน่อยจัดทรงสวย ด้านหน้าพอหอมปากหอมคอไปแล้วนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูกันนิดนึงดีกว่านะ ตัวนี้ว่าสภาพห้องเครื่อง เป็นยังไงบ้างนะครับ แน่นอนตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์Duratorq ของฝั่งตัว Ford เป็นเครื่องที่แบบว่าเรี่ยวแรงเนี่ยพละกำลังเหลือเฟือแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยฝากระโปรงมีโช้คด้วย save แรงเปิดให้เยอะทีเดียว ดูกันในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องดีกว่านะครับ ตัวนี้แน่นอนเป็นเครื่อง Duratorq ของฝั่ง Ford เป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันเรี่ยวแรงพละกำลังเหลือเฟือทำงานร่วมกับชุดเกียร์ธรรมดาที่เป็นแบบ 6 speed ตัวนี้ก็ เรี่ยวแรงเหลือเฟือเลยนะครับ สภาพสวยชนหนักไม่มีน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบภายในเนี่ยสวยมากภายในห้องเครื่องนะครับ ระบบเครื่องเกียร์ไฟฟ้าต่างๆ ของตัวรถเนี่ยสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับสำหรับตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ นำไปใช้งานผมรับรองว่าตอบโจทย์แน่นอนตัวนี้นะครับ โอเค ดูห้องเครื่องกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อตามผมมาครับ ไล่มาดูในส่วนตัวด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับตัว Ford Ranger ตัวนี้โอ้โหด้านข้างสวยจะทรงสวยนะมีอะไรบ้างมาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะ เปลี่ยนตั้งแต่ล้อแม็กนะครับเป็นขอบ18นิ้วสีทองตัดกับตัวรถดีมากๆนะสวยเลยนะครับแล้วก็ยางใหม่ยังใช้ได้อีกยาวนะครับตัวนี้มีโป่งล้อด้านข้างมีมาให้นะครับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีดำสวยตัดกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับกันสาดมีมาให้แล้วสำหรับตัวนี้กุญแจก็เป็นแบบรีโมทนะหล่อๆนะตัวเดียวกับเอเวอเรสต์เลยสำหรับตัวรีโมท ไล่มาดูในส่วนตัว ด้านหลังกันบ้างนะครับได้ตัว roll bar ขนาดเครื่องเลยขนาดแบบกำลังดีเลยของ Outlander มานะครับสวยเลยตัวนี้นะครับดูบึกบึนมากๆนะครับ ด้านบนเจ้าของไปติดเสาอากาศแบบ shark fin มาหล่อจัดเลย ไล่ออกมาด้านหลังนะครับด้านหลัง มีตัวกันกระแทกในส่วนของตัวไฟท้ายสีดำนะแล้วก็ด้านหลังกันชนเนี่ยมีในส่วนของเซ็นเซอร์หลัง มีมาให้4จุดนะครับแล้วก็สภาพสวยมากสำหรับตัวด้านในก็มีแม็ก liner มีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ นะครับที่สำคัญฝาท้ายนะครับเขาติดตัวช่วยผ่อนแรงด้วยนะตัวนี้ โอ้โห ดีมากนะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งใช้แรงแค่นี้เอง นี่ โอ้โห สุดสำหรับตัวนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็เปิดราคาไม่แพงสภาพสวยๆแบบนี้นะโอ้โห บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับดูภายนอกกันไปแล้วเดี๋ยวเรา ไปดูภายในกันบ้างนะครับตามผมมาครับ เรามาดูเรื่องส่วนภายในห้องโดยสารสำหรับตัว Ford Ranger คันนี้ก็หล่อนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างมาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะสภาพภายในไม่ต้องพูดเยอะสวยจัดเลยสำหรับตัวนี้นะครับใหม่เลยนึกว่าป้ายแดง เบาะเป็นเบาะผ้านะแน่นอนไม่อมความร้อนแน่นอนแล้วก็เบาะนั่งนิ่มสบายทีเดียวนะครับ ตัวนี้ได้ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มีตัว cruise control มาให้เป็นเล่นไปกระบะแคปมี cruise control มาให้นะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็มาดูที่แผงเรือนไมล์ ไมล์คันนี้อยู่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ สวยกิ๊บบุ๊กครบกุญแจครบรถสวยมือเดียวโอ้น่าใช้ มาดูในส่วนตรงกลางนะครับตัวแผงคอนโซลตรงกลางเนี่ยเขาตัวนี้ได้จอ touch screen มานะสามารถ touch screen ใช้งานง่ายในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับ มีมาให้ครบตัวนี้นะครับไล่ลงมาด้านล่าง เป็นชุดแอร์นะครับตัวนี้ก็เย็นวางใจได้เลยนะครับ ใช้งานร่วมกับชุดวิทยุนะครับก็จะใช้ตัวปุ่มร่วมกันเนาะนอกจาก touch screen ที่หน้าจอแล้วเนี่ย ด้านล่างมีตัว power outlet มาให้1ช่องพร้อมกับตัวช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็ตัวนี้แน่นอนเป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็ เป็นเกียร์เดินหน้า6 speed ถอยหลัง1เนาะแล้วก็ถอยหลังก็ยกสลักขึ้นมาแล้วก็ใส่เกียร์นะครับ มีช่องใส่ของให้มาเยอะมากแล้วก็ภายในสภาพภายในค่อนข้างสวยนะสำหรับตัวนี้นะครับ กลิ่นใหม่มากแล้วก็ไมล์ก็น้อยนะครับ แล้วก็สภาพภายใน ออกแบบมาดูสวยดูสปอร์ตนะครับ ตอบโจทย์คุณลูกค้าเลย คุ้มค่าคุ้มราคาจ่ายเพียง 499,000 บาท ได้รถสภาพนี้ไปโหคุ้มมากนะครับมาโอเค ดูภายในไปแล้ว ป่ะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว Ford Ranger 2.2 XLT แต่งหล่อๆตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจ นัดหมายก็มาทดลองขับ หรือว่าสอบถามเดี๋ยวเพิ่มเติมกันดูได้นะครับ จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้หมดนะครับ ซื้อสดจบราคานี้ไม่มี VAT เลย 499,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนี่ตัวนี้นะครับ สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ นัดหมายเข้ามาทดลองขับเนี่ยก็ 09444266666 นะครับ สำหรับโชว์รูม 59 Auto Car Gallery ของเราเนี่ยอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับ ใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์เปิดกันทุกวันที่นี่ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนัดหมายเข้ามาทดลองขับกันดูได้นะ นอกจากจะมีแคปสวยๆแบบนี้เรายังมี 4 ประตูFord Everest นะ อีกหลายคันเลยสภาพสวยๆ หล่อๆ ทุกคันนะครับ ราคาไม่แพงด้วย ฝากช่องทางการติดต่อนะ นอกจากเบอร์ติดต่อที่ให้ไว้ก็จะมีหน้าเพจ Facebook ครับ 59 Auto Car Gallery ยังไงผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่อง YouTube 59 Auto Channel นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยในช่อง YouTube นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสต่อๆไป เพราะว่าผมจะพารถสวยๆแบบนี้ราคาดีๆ แบบนี้มาฝากกันเป็นประจำ แล้วก็ที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นกันเป็นประจำทุกเดือนเลยที่ 59 Auto Car Gallery ในคลิปนี้ก็ฝากกันไว้ 1 คันนะครับสำหรับรถใช้งานหล่อๆ แบบนี้สภาพใหม่กริบเปิดราคามาไม่แพงด้วยสำหรับ Ford Ranger 2.2 XLT เกียร์ธรรมดา เปิดราคามาสบายๆ 499,000 บาทเท่านั้นเองครับ